คุณ ผมหมายถึงคุณนั่นแหละทำไมก่อนไปดูคลิปของผมไม่กดปุ่มติดตามและปุ่มไลค์ฮะแค่กดสองปุ่มนี้นี่มันทำให้ผมมีกำลังใจมากแล้วก่อนไปดูอย่าลืมไปกดด้วยละกัน นี่มัน ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมหลากหลายให้ทุกคนได้เลือกเติมและที่สำคัญมีบริการเติมเกม One Punch Man The Strongest อีกด้วยเติมง่ายๆเพียงแค่ใส่ ยู ไอ ดี กับเลขเซิร์ฟเวอร์รอไม่ถึงห้านาทีก็ได้รับของจากซองจดหมายนั้นเลยเติมไวเติมถูกต้องขั้นเทพเท่านั้น สวัสดีครับทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะครับจะไม่มีคอนเทนต์อะไรใดทั้งสิ้นนะครับผมแค่จะมา ปิดตำนานเลยนะครับเออผมมาพูดเลยแล้วกันนะครับว่าผมจะปิดตำนานเซิร์ฟเวอร์หกสามหกนะครับก็คือเหตุผลเข้าเหตุผลเลยนะครับว่าทำไมผมถึงปิดเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่ปิด <laughs> ไม่ใช่ปิดไม่ได้เป็นเจ้าของเซิร์ฟทำไมถึงปิดตำนานเจ้าของเซิร์ฟถุยทำไมถึงต้องปิดตำนานเซิร์ฟเวอร์หกสามหกของผมตอนนี้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันนะครับผมเล่นอยู่ทั้งหมดสามเซิร์ฟเวอร์นะครับจะเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนย่อหนึ่งแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ไทยหนึ่งนะครับก็คือไทยจะมีอยู่สองเซิร์ฟก็คือเซิร์ฟหกศูนย์สามกับหกสามหกนะครับณปัจจุบันนี้ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์หกสามหกที่ผมนั้นจะปิดตำนานนะครับก็ผมจะพูดตรงนี้นะครับว่าผมนั้นจะขายนั่นแหละจะขาย ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี หกสามหก พลังสองล้านเจ็ดนะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วมันควรที่จะไปได้ไกลกว่านี้นะครับแต่เป็นเพราะว่าผมนั้นติดภารกิจหลายอย่างหลายเกมมากนะครับทำให้ผมนั้น ไม่สามารถที่จะมานั่งดันพลังหรือแบบอะไรอย่างนี้ได้เหมือนคนอื่นเขานะครับก็ ไอ ดี นี้นะครับผมจะ ขายทั้งหมดหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไอ ดี นี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ยอดเติมของ ไอ ดี นี้นะครับโดนไปแล้วทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาทแปดสิบสามแบงค์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคูณให้ทุกคนได้ดูเลยนะหนึ่งหนึ่งแปดสามคูณห้านะครับผมเติมไปแล้ว ห้าพันเก้าร้อย นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะก็มันจะไปหนักตรงที่สุ่มซุยริวนั่นแหละนะที่มันโดนไปเยอะนะครับแล้วก็เติมพวกโฆษณาอะไรพวกนี้นะแล้วก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยกระจิบกระจ้อยนะครับพวกเหลือๆพวกนั้นแหละนะก็ของกระจิบกระจ้อยผมก็เติมไปนะครับในส่วนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผมนั้นก็เสียดายเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่นะครับแต่เพื่อที่จะทำคอนเทนต์แล้วก็ทำให้ผมนั้นไม่เหนื่อยในการเล่นเกมนี้ต่อไปก็จะเป็นที่ต้องขายนะครับทุกคนหกร้อยห้าสิบไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกสัดส่วน ทุกช่องเลยนะครับแล้ว ผมนั้นจะ เล่นจนกว่า ไอ ดี นี้จะออกละกันนะครับเพื่อไม่ให้เสียเปรียบกับคนที่เขาจะสานต่อของผมนะคือผมนั้นจะเล่น ไปจนกว่า ไอ ดี นี้จะออกก็คือถ้ามันไม่ออกก็ยังจะไม่เลิกเล่นนะครับก็คือจะทำ quest เก็บทรัพยากรให้ละกันสำหรับคนที่จะมาสืบทอดต่อให้ละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูไล่อย่างเริ่มดูไล่เราจะไปไล่ดูทีละโซนทีละโซนเลยเนาะแต่ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาตีห้าไม่ใช่ตีห้าดิตีสี่นะครับแล้วก็เอ่อมันก็ทำการรีเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ยังไม่ได้ทำ quest อะไรเลยนะแต่ถ้าทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะไม่ได้ทำ quest อะไรให้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูที่บ้านก่อนเลยเอ่อถ้าจากท้ายสุดนะครับก็จะเป็นห้องวิจัยนะครับ ห้องวิจัยนี่ผมก็ยังทำเลเวลบางตัวนี่ยังไม่ได้เยอะนะครับ เห็นไหมมันยังมีแบบบางตัวนะที่ยังไม่ได้เยอะแต่ว่าคอหลักๆเป็นคอเด็กนี่ก็คือใกล้จะเวลสี่แล้วนะครับ เห็นไหมมันก็ยังขาดของเล็กๆน้อยๆอยู่แต่มันก็สามารถที่จะทำเวลสี่ได้เลยอะถ้าคนขยันเล่นกว่าผมนะ แล้วก็พวกคอก็มีนิดเดียวนะครับก็นิดเดียวจริงๆมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า หกเอ่อหกคอนะครับเพียงแค่หกคอเองนะครับ แล้วก็มาที่ figure นะครับ figure ก็ปลดไปแล้วกลุ่มที่เก้านะครับ แล้วก็อัพดาวนี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ว่าจริงๆมันอัพได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้อัพอย่างเช่นไอ้พวกปลาหมึกพวกเนี้ยผมแทบจะทำได้เกือบทุกตัวเลยนะ ให้มันเป็นสามดาวเนี่ยเห็นไหมตีดมันก็มีนะ เออใครที่แบบว่าสานต่อผมเนี่ยก็สามารถที่จะมาอัพไอ้พวกนี้ได้เลยนะครับ ไอ้พวก figure เนี่ยก็เออ นะอัพใครมาสานต่อผมก็อัพได้เลยอ่ะมันเป็นของของคนที่เขาสานต่อผมแล้วนะในส่วนต่อมาก็จะเป็นฝึกฝนแล้วกัน ฝึกฝนนะครับ ก็เต็มไปแล้วนะครับลงที่หนึ่งเนาะลงที่สองก็ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ขาดสายวุฒินะลงที่สามก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ลงที่สี่แปดสิบสองลงที่ห้าเนี่ยเพิ่งปลดเมื่อกี้นะ ก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ ต่อมาจะพาไปดูที่อันดับอันดับก็อยู่ที่หกสิบหกนะครับร่วงมาเยอะมากเพราะว่าผมไม่ได้ดันอะไรเลยจริงๆนะครับ เก็บแค่ทรัพยากร นะผ่านด่านอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่ห้าสิบหกนะครับ เป็น ซุยริว พลัง แปดแสนเก้าหมื่น แล้วก็กิลก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับ กิลของ เอ่อของของของใครจะผมไม่รู้จักนะครับ แต่ก็ เป็นหัวกิลที่หน้าตาดีแล้วกันนะพูดแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ในไหนอีกทีไหนไหนอีกทีลานประลองแล้วกันลานประลองนะครับ ก็อยู่อันดับที่สี่สิบแปดนะ แล้วก็มีคนมากระทืบกูในใครเนี่ยแม่งพาเสียเลยช่างมันนะใครว่างก็มาเล่นด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้ แล้วก็ศึกไร้เขตที่สุดนะครับ ก็ผมพยายามที่จะขยันเล่นเพื่อที่จะเอาอันนี้นะทุกคนแต่ไม่ไหวจริงนะครับ เพราะว่าติดหลายอย่างมากแทบไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับ แค่ทำ quest นี่ก็หมดเวลาไปเป็นวันแล้ว แล้วก็ศูนย์กลางฝึกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ก็จะมีเด็กซีฟู้ดซุยริวใต้ดินโซดิก แล้วก็เด็ก ssr โจซีปู่บอมนะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยก็ใส่เป็นตัวที่แบบพอที่จะเอามาใส่ในทีมได้เนาะแต่ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะครับ ส่วนฝึกสกิลก็เลเวล ห้าสิบแปด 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 แล้วก็ เลเวลรวมนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ปลดมา สี่จุดสามจุดสาม จุดนะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนในไซตามะนะครับ รูป story ก็ผมกำลังทำรูปนี้อยู่นะครับ รูปนี้เนี่ยมันจะบวก อัตรา damage สายเทคนิคนะก็คือ ก็คือเอาไปบวกให้จักรพรรดิเด็กแหละเนาะประมาณนั้นแต่จริงๆอ่ะมันจะต้องทำให้ซุยริวก่อนนะครับ ที่เป็นสายโจมตีเนาะอย่างเช่นอันนี้นะ เห็นไหมพลังโจมตีเพื่อนสายต่อสู้บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พยายามทำให้สายต่อสู้ก่อนเนาะแต่จริงๆผมพลาดนะครับ ผมพลาด ควรที่จะมากดอันนี้ แต่พอดีว่าผมนั้นรีบไปหน่อยเลยมากดอันนี้นะ ก็เลยช่างแม่งแล้วกันนะ ใครที่สานต่อผมก็มาทำอะไรต่อก็แล้วแต่เออแล้วแต่ แล้วก็ทักษะทักษะก็ปลดมาได้ แค่สามช่องนะครับ แค่สามช่องแล้วก็ ยังปลดไม่ได้เยอะเลยนะครับ เห็นไหมมันยังปลดไม่ค่อยได้เยอะ เพราะว่าผมนะไม่ค่อยมาทำ quest ทำอะไรเกี่ยวกับสำรวจไซตามะนะ ในส่วนต่อมาก็เป็นภาพแล้วกันภาพเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรหรอกนะครับ แต่ผมจะให้ดูตัวละครที่ผมมี ละกันเนาะเพื่อความง่ายเนาะตัวละครที่ผมมีทั้งหมดนะครับ ก็จะมีซุยเรียว ยู อาร์ จากพัทเด็ก ยู อาร์ ซีฟู้ด เอ อาร์ บวกโซนิก ssr ราชาซีฟู้ด ssr ทัตสึมิกิ ssr พูริพูริพิซเนอร์ ssr ใต้ดิน ssr อาชูรา ssr เด็ก ssr เกริว ssr กาโร่ไม่ใช่กาโร่เอ่อพิโคโล ssr ซิลเวอร์แฟง ssr ซุยริว ssr กาโร่ ssr แล้วก็มียันโซนิก ssr เนาะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวที่เป็นระดับ เอส อาร์ นี่ก็คือมีเกือบหมดแล้วนะขาดแค่หกตัว ระดับ R ก็มีหมด ระดับ N ก็ต้องมีหมดอยู่แล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ ssr ก็ยังขาดอีกเยอะเลย แล้วก็ในกระเป๋านะครับ ในกระเป๋าตอนนี้จะมีคูปองเหลืออยู่อีกสิบห้าใบนะครับ ถ้าตีเป็นเงินจริงๆก็เจ็ดสิบห้าบาทนะ แล้วก็มีกล่อง อะไรไม่รู้นะ แล้วก็มีกล่องอาวุธเฉพาะ ของพวกตัวคอนะครับ แล้วก็กล่องอุปกรณ์สีส้มเอาเดี๋ยวผมเปิดให้เลย ห้าเศษนะอย่างเกลือ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับ แพ็คเลือกตัวละคร แต่เป็นเศษเป็นเศษ แล้วก็อันนี้นะครับกล่องเลือกอุปกรณ์สากลอีก สี่สิบสาม กล่อง แล้วก็จะมีกล่องสุ่มอีก สิบหก กล่องนะครับ ก็เห็นไหมไอ้ของพวกนี้เนี่ยควรที่จะเปิดเพื่อไปอัพนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะ เห็นไหมเพราะว่าผมมันทำมาแบบ คือเก็บมาแล้วก็ไม่สุ่มอะไรมานี้นะ แล้วก็ตั๋วดำอีก สามสิบเจ็ด ใบ ตั๋วอาวุธอีก ยี่สิบหก ใบ ตั๋วม่วงอีก สอง ใบนะครับ แล้วก็ของต่างๆนานาอะไรพวกนี้เราก็ดูเอาแล้วกันนะ ผมจะเลื่อนเร็วๆนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นไอเทมใหม่นะครับ ที่ค่อนข้างกากนะอย่าไปสนใจมัน แล้วก็มีอันนี้ ที่ยังไม่ได้เอ่อไปปลดนะครับ ถ้าใครที่สานต่อผมแล้วก็อย่าลืมไปปลดด้วยละกันเนาะ พลังจะได้เพิ่มเยอะๆ แล้วก็มีเศษไอ้นี่เห็นพัฒนาฮีโร่หนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็ ฮีโร่อีกหนึ่งเม็ด นะครับ แล้วก็มีอันนี้อีกห้าอัน แล้วก็ล่างๆนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว ก็จะมีตาเฉพาะอสูรหกอันให้มีอีกสองอัน นะ มีอะไรอีกวะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครที่ได้ดีไปเนี่ยก็ไปดูดูเอาแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ แล้วก็ในส่วนของการที่ผมนั้นเติมซื้อ อันนี้ก็ยังไม่ได้เติมซื้อ อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อคัมภีร์ซื้อ แต่อันนี้ไม่ได้ซื้อ นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อเลย อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อ รูนไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อ อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มีอะไร คือผมยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับ ก็เลยขายถูกนะ เพราะว่ามัน คือควรที่จะซื้อเลยแต่ผมเล่นไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อนะ ส่วนกลยุทธ์ รูนนะครับ รูนก็ปลดได้ตามนี้เลยนะ เห็นไหม ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ผมเลือกที่จะปลดดาบคอมแฟกก่อนนะครับ เพื่อที่มันจะได้บวกโจมตีนะครับ เพราะว่าผมนั้นชอบต่อยแรงๆนะ แบบเล่นซูยูแล้วมันต้องการที่มันต่อยแรงๆ แล้วซีฟูจะได้ต่อยแรงๆอะไรนี้ประมาณนี้นะ แต่จริงๆควรที่จะรีบปลดล็อกอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรามีไอ้ไอ้นั่นนะไอ้กลมๆแดงๆอ่ะ เพื่อที่จะปลดล็อกแล้วก็ใส่ไอ้หิน อะไรพวกนั้นที่เพิ่มเพิ่มดามเพิ่มเพิ่มพลังเป็นแสนเป็นล้านอะไรประมาณนี้นะ ควรที่จะรีบไปปลดล็อกตรงนั้นนะครับ แต่ผมพลาดแต่ก็ไม่เป็นไรนะใครที่สานต่อก็รู้ๆอยู่นะก็ไปทำต่อซะ ในส่วนของกลยุทธ์นะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรใส่หรือยังวะเดี๋ยวใส่ให้หน่อยแล้วกันนะพลังเพิ่มมาสามพันไม่มีอะไรจริงๆเลยนะทุกคนเห็นไหมดูดิ แทบไม่ได้สุ่มนะ แต่ว่ามีตั๋วสุ่มอยู่กี่ใบวะยี่สิบสองใบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้ปลด แล้วก็ค่ายลบก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับอัปเดตมาไม่ได้ทำอะไรเลย ยังใหม่ใหม่ใหม่กิ๊บนะใหม่กิ๊บเลย ต่อมาก็จะเป็นฮีโร่เลยแล้วกันนะครับฮีโร่นี่ผมจะ ไปด้วยความรวดเร็วเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะเสียเวลาตรงนี้แต่จริงผมก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาหรอกเพราะว่ามันมีตัวหลักๆแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ตัวแรกเลยนะครับซูริว ยู อาร์ นะครับพลังแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับแล้วก็ อุปกรณ์เฉพาะสองดาวแต่เฉพาะสองดาวนะครับอุปกรณ์ก็จะเป็นโจมตีแล้วก็ critical เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ของโจมตีทั้งหมดเลยนะแต่ไม่ใช่โจมตีเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าของแต่ละอย่างที่ผมได้ในค่อนข้างที่จะกากนะครับส่วนจากพาร์ทเด็กนะครับก็จะเป็นเลือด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 นะครับราชาซีฟูก็จะเป็นโจมตีแล้วก็มี ป้องกันแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์โจมตีมานิดนึงนะแล้วก็เป็นโจมตีโจมตีนะครับ โซนิกก็จะเป็นโจมตีความเร็วแล้วก็โจมตีเลือด
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだが。
โจมตี damage ที่โจมตีความเร็ว จีนอตแล้วก็ ราชานันฟ้า นะครับอุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลยแต่จีนอตผมอัพให้สามดาวแล้วโซนิกก็สองดาวราชาซีฟูก็สองดาวตาอสูรสี่ดาว จากพระเด็ก ยู อาร์ ก็สองดาวสองดาวนะครับแผ่นทักษะก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะก็อัพให้ตัวให้แบบ ให้ให้เฉพาะแบบตัวที่แบบว่าเป็นตัวหลักเนาะอย่างเช่นอันนี้ก็อัพไป นะอัพอัพอัพโซนิกก็ไม่ได้อัพ มีบ้างนิดหน่อย จีนอตก็ไม่มีเลยอันนี้ก็ไม่มีเลยนะครับ พลังของผมถึงได้น้อย ในส่วนพิเศษนะครับ ก็อัพให้อยู่นะเป็นขั้นสองนะครับแล้วก็อันนี้ก็ขั้นสองอันนี้ยังขั้นหนึ่งอยู่ จากพาร์ทเด็กก็ขั้นอ่าอัพได้เดี๋ยวผมอัพให้เลย โหหมดแล้ว ขั้นสองนะครับแล้วก็อันนี้อีกขั้นหนึ่ง ยังไม่มีอะไรมาใส่นะใส่ซิลเวอร์แฟงได้ไหม ใส่ได้ใช่ปะโอเคเดี๋ยวก็ไปเปิดกล่องเอานะผมว่าน่าจะมีกล่องอันนี้อยู่นะครับก็ไปเปิดมาอัพได้เลยนะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร ทีมหลักของผมประมาณนี้เลยนะก็ G Not ไม่ใช่ดิโซนิกเปิดก่อนตามด้วยจักรพรรดิเด็กนะครับแล้วก็ซุยริวราชาซีฟู้ดนะ ประมาณนี้เลยนะครับอ่าใช่ มีอะไรวะซุยริวยังไม่สามดาวนะครับเซ็งมากกว่าจะได้สี่ดาวเอ้ยไม่ใช่สามดาวโอ้ยรวนหมดแล้วซุยริวยังไม่สี่ดาวนะครับยังไม่สี่ดาวเลยมัน ยังไม่ได้ปลดล็อกอันนี้เลยนะครับทุกคนเนี่ยหน้านี้นะครับแต่หน้านี้นี่ตันหมดแล้วยกเว้นอันนี้ ขาดไปอันนึงขาดไปเลเวลหนึ่ง ก็ใครว่างๆก็มาทำแล้วกันนะก็ใส่เป็นไล่โจมตีแล้วก็มี damage อะไรก็ได้ที่ใส่แล้วบวกพลังผมก็ใส่ให้หมดนะครับแล้วก็จากพาร์ทเด็กเปิดไปแล้วสองช่อง ซีฟู้ดเปิดแล้วสองช่องโซนิกเปิดไปแล้วช่องหนึ่งจีนอสไม่เปิดราชาหน้าฟ้าไม่เปิดนะครับแล้วก็เพื่อน ไม่มีอะไรโอเคครับทุกคนผมว่าสำหรับ ไอ ดี ของผมนะครับเซิร์ฟเวอร์หกสามหกที่ เอ่อ น่าจะมีแค่นี้จริงๆนะครับทุกคนน่าจะมีแค่นี้จริงๆนะครับแล้วก็ รอคนมาสานต่อด้วยราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับคนที่คิดว่าน่าจะแพงก็ไม่เป็นไรนะครับก็อาจจะไม่เหมาะกับคุณแต่สำหรับใครที่คิดว่ามันถูกก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ Facebook ของผมได้นะครับหรือใครที่แบบว่าอยากให้ผมมากกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมตั้งไว้ที่เจ็ดร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิหกร้อยห้าสิบบาทพอนะครับให้ทุกคนได้จับต้องจับถึงมาสานต่อของผมเนาะ คือผมก็ควรที่จะเติม พวกคัมภีร์ที่มันมาใหม่หรือแบบว่ารูนอะไรพวกนี้ให้นะครับแต่ว่าผม กลัวมันจะเข้าลึกเข้าเนื้อเกินไปนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเลยจริงๆนะครับพลังได้แค่นี้ นะครับจากแต่ก่อนนี่ยี่สิบนี่ก็คือแบบว่าบุญแล้วตกมาอันดับหกสิบนี่คือไม่ไหวเลยนะครับไม่ไหวเลยนะ <laughs> โอเคครับทุกคนก็เป็นว่าคลิปมีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับตำนานเซิร์ฟเวอร์หกสามหกที่ผมนั้นบอกว่าจะเล่นยาวๆแต่ก็ไปได้ไม่สุดนะครับเพราะว่ามีอีกสอง ไอ ดี ที่เอ่อยังรอให้ผมนั้นไปทำคอนเทนต์อยู่นะครับก็เป็นว่าคลิปนี้ใครที่สนใจจริงๆก็อย่าลืมทักมาที่ Facebook ส่วนตัวของผมได้เลยนะครับแล้วก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็คลิปนี้มีอะไรแล้ว ขอตัวลาทุกคนไปทำ quest ไอ ดี นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย